ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินเหรียญคริปโตต่างๆนะครับเข้าในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Coinbase นะครับผมก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของกระเป๋า FaucetPay ก็ได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัครไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินให้ดูนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับที่จะทำเงินนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับเหรียญคริปโตที่ผมถืออยู่ใน Coinbase นะครับก็มี เอ็กซ์ แอล เอ็ม บี ที ซี อี ที เอช Mana Shiba Litecoin แล้วก็ เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็เหรียญ Dogecoin นะครับยอดเงินรวมกันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทใน Coinbase เนาะและก็ FaucetPay เนี่ยก็มีประมาณตามนี้เลยนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับดอลลาร์นะครับทั้งหมดนะที่แปลงค่าจากเหรียญคริปโตทุกเหรียญนะครับรวมกันแล้วเนี่ยผมมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์เนาะก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับตามนี้นะฮะราคาดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดห้า กว่าเลยนะครับผมก็ลองไปคำนวณดูได้เนาะในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาทำการถอนเงินให้ดูอีกครั้งนะครับก็คือเว็บไซต์นี้หรือว่าแอปนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครที่จะเล่นบน iPhone หรือว่า iOS เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับค้นหาได้เลยนะเพราะว่ามันใช้บนเว็บได้นะครับถ้าเป็นในแอปเนี่ยไม่แน่ใจว่าระบบของ iOS เนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็น Android ไปดาวน์โหลดกันได้นะใน Google Play Store นะครับเขียนชื่อแอปตามนี้เลยนะครับด้านบนนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ก็ได้นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แบบนี้เลยนะครับวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินนะครับแล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋าต่างๆ Bitkub SatangPro Binance Coinbase FaucetPay Bitazza หรือว่าช่องทางการติดต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดที่ผมปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับก็ให้เรามากดตรงคำว่าถอนนะครับเมนูด้านบนเนาะจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในมือถือนะครับมันจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปที่ถอนนะครับการถอนเงินนะครับผมก็มีเหรียญคริปโตตามนี้เลยนะครับที่เราสามารถถอนได้แต่เราจะต้องดูในส่วนของขั้นต่ำในการถอนเงินและก็กระเป๋าที่สามารถรับเหรียญคริปโตนั้นได้นะครับใครที่ต้องการรับรับเป็นในส่วนของบัตรเงินสด gift card นะครับของเกมต่างๆหรือว่าของเว็บไซต์ต่างๆอะไรประมาณนี้ลองลองมาดูตรงนี้ได้นะจะมี Google Play Xbox Netflix Twitch นะครับอ่า Roblox นะครับผมแล้วเราก็มาดู Amazon อะไรพวกนี้นะครับแต่หลักๆผมก็จะถอนเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับเรามาดูที่เหรียญแรกนะครับ Dogecoin นะฮะ Dogecoin ตอนนี้นะครับผมสามารถรับได้ทั้งหมดสามกระเป๋านะกระเป๋าตรง Coinbase แล้วก็ FaucetPay นะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่อ่า หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับจะได้เป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์เนาะตามนี้เลยนะครับกระเป๋าตรงน่าจะใช้ พวก SatangPro Bitkub ได้นะผมคิดว่านะน่าจะใช้ได้นะครับ Binance อะไรพวกเนี้ยน่าจะใช้ได้อยู่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมจะถอนแค่ Coinbase แล้วก็ FaucetPay นะครับเพราะว่ามันชัวร์กว่านะครับผมกลับไปที่ตลาดนะครับก็มาดูเหรียญ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Coinbase และก็ FaucetPay นะครับสองกระเป๋านี้นะฮะอ่า FaucetPay ก็ใส่เป็นอีเมลในการรับนะครับไอ้ Coinbase นะไม่ใช่ FaucetPay นะใส่อีเมลนะครับถ้าเป็น FaucetPay ก็ใส่ลิงก์กระเป๋าของอ่า Wallet ได้เลยนะครับตามนี้นะขั้นต่ำของการถอน Bitcoin นะครับก็คือ สองหมื่น นะครับอ่า สองหมื่น นะครับ Litecoin ล่ะ Litecoin ก็ หกหมื่น นะครับผม หกหมื่น ในการถอน Litecoin เนาะถอนได้สามกระเป๋านะครับตามนี้เลยนะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะครับก็ใช้กระเป๋า Coinbase ในการรับนะผมจะถอนเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับผมแล้วก็ใส่อีเมลนะครับของ Coinbase ลงไปนะครับสำหรับใครที่จำอีเมลของ Coinbase ไม่ได้เนาะก็เข้าไปที่ Coinbase นะครับแล้วก็ตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะครับมันจะมีอีเมลของเราอยู่นะก็คืออีเมลนี้นะครับที่จะใช้ในการรับเงินเนาะแล้วก็คัดลอกมาเราก็วางลงไปนะครับจากนั้นก็ใส่จำนวนเหรียญคะแนนที่เราต้องการถอนนะครับผมมี หกหมื่นสองพัน นะครับผมก็จะใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ตามนี้นะครับผมแล้วเราก็กดถอนนะครับคุณต้องป้อนอีเมลนะครับเพื่อที่จะทำการถึงจะสามารถถอนได้เนาะอันนี้อีเมลเนี่ยผมก็ใส่ลงไปแล้วนะทำไมมันแจ้งว่าถอนไม่ได้นะครับลองกดถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะให้เราพิมพ์เอานะเราไม่สามารถคัดลอกมาได้นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับโอเคนะครับผมก็ทำการพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวลองกดถอนดูนะครับถ้าถอนไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับโอเคนะครับผมถ้าขึ้นแบบนี้คือสามารถถอนได้เนาะเหรียญที่ผมจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็นการให้คะแนนนะครับในส่วนของอีเมลตรงนี้เราไม่สามารถคัดลอกมาวางได้นะเราจะต้องพิมพ์เองนะครับผมจากนั้นเราก็กดไปที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับที่เป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราเนาะกดเข้าไปแล้วเราก็มากดที่คำว่าการถอนเงินนะครับการถอนเงินตรงนี้ผมได้ทำการถอนไปสองรอบแล้วนะครับครั้งแรกก็เป็น Bitcoin นะ Bitcoin นะครับนี่ฮะ สองหมื่น คะแนนแล้วก็เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ หกหมื่นสองพัน คะแนนนะครับผมเป็นเหรียญคริปโตนะครับสถานะนะครับผมก็ขึ้นว่า pending นะครับอันนี้คือจ่ายแล้วนะเดี๋ยวแปลภาษาไทยให้ดูนะครับผมมันไม่แปลให้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ครับดำเนินการนะครับแล้วก็จ่ายนะครับจากที่ผมถอนครั้งแรกไปเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะเขาก็จ่ายมาให้นะครับเดี๋ยวเราดูครั้งนี้นะครับว่าใช้เวลากี่วันนะครับในส่วนของอ่าการถอนเงินในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับยังไงก็ลองไปสมัครทำดูได้นะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าผมได้รับแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ